สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันไปอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เราก็จะมาเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางกันนะคะ ก็ไม่เชิงจะเปิดนะ เหมือนกับเป็นการจัดกระเป๋ามากกว่า แต่ก็ไม่เชิงจัดอีกแหละ เพราะว่า ไม่ค่อยเรียบร้อยอะจัดไม่ค่อยเรียบร้อย สรุปเอาเป็นว่ามาแชร์ว่า กลับเมืองไทยครั้งนี้เนี่ย ตักเอาเครื่องสำอางอะไรกลับบ้างนะคะ
และนี่ก็เป็นเครื่องสำอางทั้งหมดที่ตักจะเอากลับเมืองไทยในทริปนี้นะคะ โอ้โห คือเฮ้ย ไปกี่วันเนี่ย คือเราไม่รู้ไงว่าพอไปใช้อากาศที่แบบร้อนๆแล้วอะมันจะรอดหรือเปล่านะคะ ก็เลย คือแบบนะแผน B แผน C แผน E ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเป็นหมวดไปเลยนะคะแต่จะเริ่มเป็นแบบแถวมาเลยแล้วกันนะคะ นี่จะเป็นสเปรย์ทั้งหลายนะ ก็จะมี Urban Decay All Nighter นะคะ Makeup Setting Spray แล้วก็มี MAC Fix Plus นะคะ มี Milani Make It Last นะ แล้วก็มีBioderma นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่มีความน่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าเป็นสเปรย์ที่มี SPF ด้วย ก็น่าจะเหมาะกับอากาศร้อนๆที่บ้านเราเนาะ ถัดมางาน base นะคะ ก็จะเป็นพวก primer ทั้งหลาย ก็จะมีHourglass นะคะ Veil Mineral Primer ตัวนี้คือยังไงก็รอดนะ ตัวนี้จะเป็น Becca Backlight Primer นะคะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปทดลองใช้ว่าอากาศร้อนๆแล้วจะรอดไหมนะ ถัดมานะคะเป็น Espoir Dewy Face Glow นะคะ ก็ อยากหน้าฉ่ำเนาะ ถึงอากาศจะร้อนแต่เราก็อยากหน้าฉ่ำนะ ก็เอาไปด้วย ตัวนี้เป็น Inglot นะคะ เป็นFace and Body Illuminator นะคะ ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ยังไม่ได้ลองเลย ก็จะเอากลับไปลองใช้ที่เมืองไทยด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้เป็น Eyeshadow Primer นะ ของ Milani นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่กำลังชื่นชอบณขณะนี้ก็เลยเอาไป ตอนแรกว่าจะเอา NARS ไปนะ แต่แบบ เฮ้ย เปลี่ยนบ้างเหอะอะไรบ้างอะไรเงี้ย ถัดมาเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะมี Tarte นะคะShape Tape นะ แล้วก็มี Urban Decay Naked Skin 2 ตัวนะคะ คนละสี ถัดมาเป็นงานรองพื้นบ้างนะคะ รองพื้นจะไปทั้งหมด 5 ตัว ตัวแรกเป็น NYX นะคะ Total Control Drop Foundation ใช่ไหม แล้วก็ถัดมาจะเป็น Wet n Wild นะคะ Photo Focus แล้วก็มี Makeup Forever Stick นะคะ แล้วก็มีTom Ford Tasteless คือ Tom Ford เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราแบบรอดนะ แต่ว่าอากาศที่ร้อนมากๆอย่างเมืองไทยเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Maybelline Dream Cushion ตัวนี้นะคะ คือ 2 ตัวนี้อยากจะเอาไปลองกับอากาศที่เมืองไทยมากๆนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นงานแป้งนะคะ แป้งก็จะมีด้วยกัน 6 ตัวเฮ้ยจะไปต้องเยอะขนาดนี้วะ แป้ง 6 ตัว บ้าไปแล้ว ตัวแรกนะคะจะเป็น YSL นะคะ อันนี้จะเป็นแป้ง translucent ตัวนี้เป็นแป้งที่ช่วยเบลอรูขุมขนนะ แป้งตรีนะคะ เป็น translucent เหมือนกัน แล้วก็แป้งตัวนี้นะคะจะเป็น RCMA Setting Powder นะคะ เป็นแป้ง translucent ขาวๆ นี่แหละ เขาไม่ได้มาตลับแบบนี้นะ ต้องเอามาใส่กระปุกแบบนี้เองนะคะ ตัวนี้ตักใช้เซตใต้ตาได้ดีมากนะ คือของตรีก็ใช้ได้แหละ อันนี้ก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าด้วยความที่บอกแล้วไงว่าเราอยากจะเอาไปลองกับอากาศที่ร้อนๆใช่ไหม ถัดมานะคะเป็นแป้งของ Wet n Wild นะคะ ตัวนี้กำลังลองใช้แล้วก็อยากจะ ให้มั่นใจว่าเขาเป็นยังไงนะ ก็เลยจะเอาติดไปด้วยนะคะ So far so good นะ ตัวนี้ค่อนข้างเบาบางนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นแป้งเจ้านาง อันนี้จะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะ เผื่อวันไหนที่เราไม่ได้อยากจะลงรองพื้นอะไรเงี้ยไม่ได้อยากแต่งหน้าคือ vacation อ่ะคุณมันก็ไม่ต้องหน้าแน่นทุกวันปะแต่แล้วก็จะเป็นแป้ง Q Press นะคะ ตัวนี้นี่จะคุมความมันได้ดีมาก โอเคมาถึงแถวนี้นะคะก็จะเป็น พวก Eyeshadow นะคะ แล้วจะเอา Eyeshadow ไป2 palette นะ ก็คือจะมี Modern Renaissance นะคะ เป็น Anastasia Beverly Hills ตัวนี้นะ เปิดให้ดูหน่อยก็ได้ คือที่เอาตัวนี้ไปเพราะว่าสีหลากหลายดีนะคะ ก็มีทั้งโทนส้ม โทนน้ำตาล โทน แดงนะ อยากจะแต่งโทนไหนล่ะ อะไรเงี้ยนะ เอา Pixi ที่เป็น collaboration กับ It's Judy Time ไปด้วยนะคะ อันนี้จะแบบ โทน neutral มากๆนะคะ สีสวยดีอะ คือก็นั่นแหละ เพิ่งได้มาก็เลยอยากจะเอาไปลองใช้นะคะ เสร็จแล้วถัดมาอันนี้จะเป็น Hourglass 6 หลุมนะคะ ก็จะมีแป้ง Ambient ทั้งหลายเป็นแป้ง Ambient แล้วก็มี Blush On แล้วก็มี Bronzer ตรงนี้นะ อันนี้ก็เคยเห็นกันบ่อยแล้วเนาะ ถัดมาเป็น bronzer นะคะ แต่ก็จะเอา Too Faced Chocolate Soleil ไป Milk Chocolate Soleil นะคะ ไป อันนี้ก็จะเป็นKevyn Aucoin นะคะ เป็น contour นะคะ สี medium เนาะ แบบนี้ นะ อาจจะเป็นไฮไลท์ของ Dior นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์งานผิวเบาๆ แบบว่า glow สวยๆ glow มาจากข้างใน งามมากอะ <laughs> แต่ราคาก็แพงอยู่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ เราจะต้องเอาแป๊กก้าสีโอโปตัว love ของเราไปด้วยแน่นอนนะ ไปไหนเราไปกันทุกงานนะคะ เปิดไม่ได้ ไปไหนเราไปกันทุกงาน นี่ประมาณนี้สีใกล้ๆเคียงกันเลยอะแต่ว่าโอปอลจะปังกว่านะ แล้วก็ถัดมาจะเป็น blush on นะคะตัวจะเอาของ MAC blush on MAC ที่เป็นรุ่นนี้ไปด้วยนะคะ สี Just a Web นะคะ คือตัวนี้จะใช้ปัดทับกับตัวสีต่างๆเนี่ย แล้วมันจะสวย คือมันได้แก้มแบบแก้มเด็กอะอยากเด็กแก ต่อไปเป็น blush on แบบครีมนะคะ นี่เป็นของ Bourjois นะคะ blush on ของ NARS นะคะ สี Madly นะ ก็เป็นโทนนูดๆคือพยายามที่จะให้มันครอบคลุมไง มีชมพูมีนูดแล้วก็มีพีชนะคะโดยว่าก็จะเป็นสีโทนพีชนะคะ ประมาณนี้นะ เป็นงานลิปบ้างนะคะ เยอะมาก เลือกไม่ได้ไง ก็จะเอาไปโทนที่กำลังชอบอยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วก็เป็นของใหม่ที่อยากจะเอาไปลองด้วยนะ ก็จะมี lip liner ของ MAC นะคะ สีโซ แล้วก็มี lip liner ของ Kylie Jenner นะคะ สี Ginger แล้วก็อันนี้จะเป็นสีแดง Mary Jo นะคะ ก็ Liquid Lipstick สี Mary Jo แล้วก็ Ginger Expose นะคะ อันนี้จะเป็น The Balm นะ The Balm สี Thirsty นะคะ แล้วก็อันนี้คือ2อันเนี้ย3อันเนี้ยได้มาใหม่ ก็เลยอยากจะไปลอง แล้วก็มี Marc Jacobs นะคะ อันนี้เป็นสี Hot Cocoa น่าจะใช่เออใช่ แล้วก็มี NARS นะคะ Velvet สีบาวนะคะ ไม่ได้นะลิปที่รสชาติอร่อยของเรา <laughs> Too Faced นะคะ Sweet Peach อันนี้เป็นลิปกลอสนะ สีที่จะเอาไปคือสี Papa Don't Peach นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีลิปสติกนะ อันนี้จะเป็น YSL นะคะ เบอร์อะไรต้องเอาเบอร์อะไรไปอะเบอร์ 45 นะคะ โทนสีแบบแดงๆ ชมพูอะไรเงี้ยนะตัวเนี้ยทาลงไปแล้วก็ทับด้วยสีนูดนะมันก็จะได้ปากแบบยังไงอะเหมือนเกาหลีนิดหน่อยอะเสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นของอะไรนะ ของ Laura Mercier นะคะ เป็นโทนสีนูดแบบนูดน้ำตาลส้มนะคะ ของ MAC นะ อันนี้ก็คือสี Fur นะคะ เป็นนูดชมพูนะ ท้ายนะคะจะเป็นโทนน้ำตาล อันนี้เป็นของ Essence นะคะ Long Lasting เบอร์ 28 นะคะ เป็นโทนน้ำตาล ตึงก็จะเป็นดินสออายไลเนอร์นะคะ แล้วก็มีเจลอายไลเนอร์ อันนี้จะเป็นของ Inglot เพิ่งได้มาใหม่ ลองใช้แล้วชอบติดใจ creamy ดี งาม คือแบบติดทน แน่นอนเราก็ต้องเอาไปลองใช้ที่เมืองไทยใช่ไหมว่าเจออากาศร้อนๆแล้วจะเยอะไหม ถัดมาเป็นดินสออายไลเนอร์นะคะ อันนี้จะเป็นของ Nancy In นะ ก็มี Smashbox นะคะ มีของ Sephora แต่เป็นสีน้ำตาล แล้วก็มี Zoeva สีดำนะคะ มี Maybelline สีดำ แล้วก็มีดินสอปากกา อันนี้เป็นอายไลเนอร์แบบปากกา ของ Eve นะคะเกือบจะหมดแล้วก็จะหมดละ เป็นงานคิ้วนะคะ แล้วก็งานขนตาเนาะ คิ้วแต่ก็จะมีเอาตัวนี้ไปแน่นอนนะคะ ของ Anastasia นะคะ เป็นสี dark brown ใช่ไหม แล้วก็มี ปัดขนคิ้วนะคะ อันนี้เป็นของ Givenchy นะคะ ตอนแรกมันเป็นสีใสๆนะ ใช้ไปใช้ไป เอ๊ะทำไมมันสีน้ำตาล คุณคะอย่าไปซื้อเลยนะ ซื้อที่มันถูกกว่านี้ดีกว่านะคะ ตัวนี้ โอเค ของ Glossier Boy Brow แปรงเขาแบบเล็กมากอะกล้องไม่โฟกัสอีก สอเขียนคิ้วนะคะของ Etude House นะคะ Drawing Eyes Brow อันนี้เป็นเบอร์อะไรอะ เบอร์1นะคะ อ่ะ ถัดมางานขนตาบ้างนะคะ ก็จะ Clinique นะ อันเนี้ย แล้วก็ไว้ปัดขนตาล่างนะคะ คือจริงๆแล้วอะหัวแปรงมันไม่เหมาะกับที่จะปัดขนตาล่างนะ เพราะใหญ่มาก แต่แบบ นางไม่เยิ้มอะนางไม่ไหลอะคือแบบอยู่ติดทั้งวันไม่มีแบบตกสะเก็ดอะไรเลยอะก็เลยชื่นชอบ แต่ก็นะ ยังมีข้อติที่ว่าหัวแปรงมันใหญ่มาก ดูสิ เนี่ยหัวแปรง ใหญ่ไหมล่ะอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นของ Kiss Me นะคะ Hair in Make ตัวนี้ Long and Curl Mascara Majolica Majorca นะคะ อันนี้เป็น Mascara Base ชื่นชอบ และแน่นอนที่สุดนะคะ Maybelline ตัวนี้ Push Up Angel นะคะ ต้องเอาไปแน่นอนนะ นี่ อันนี้เป็นอุปกรณ์ เสริมก็คือจะต้องมีขนตานะคะ มีแหนบนะ มีที่เหลา พวกดินสออะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีมีดโกนเอาไว้กันคิ้วนะ เพราะคิ้วเราขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น mirror นะคะ คือกระจกนั่นเอง จะเป็นกระเป๋าที่จะเอาใส่นะคะ มีอันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของ Makeup Forever มั้งซื้อมาตั้งนานแล้วแหละนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ Sephora นะคะ เปิดออกมาก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้ มีที่ใส่แปรงนะคะ แล้วก็ตักได้เอาพวกนี้ใส่ไว้แล้วก็คือจะมีพัฟนะคะของ Shiseido มีกระดาษซับมัน กระดาษซับมันของ Clean and Clear แล้วก็แน่นอนฟองน้ำไข่นะคะของBeauty Blender นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือมีกระจกของ Sephora นะ
เมื่อสักครู่นี้เราได้ดูในส่วนของเครื่องสำอางไปแล้วใช่ไหมว่ามันเยอะแยะมากมายอลังการยังกะจะย้ายบ้านเลยนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของแปรงแต่งหน้าบ้างนะคะ แปรงแต่งหน้าที่ตักจะเอาไปนะคะ ก็จะมีอยู่แค่เท่านี้เองนะ <laughs> เป็นกล่องของ Sigma นะคะ ซื้อมาแบบนานมากแล้ว นานก่อนที่จะแบบเริ่มทำ YouTube นะคะ ก็เขาจะเป็นแบบลักษณะเนี้ยตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดอะเหมือนจะเคยเห็นกันบ้างแล้วนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตักเอาแปรงอะไรไปบ้างนะคะ อันแรกนี้จะเป็นของ It Cosmetics นะคะ เป็นแปรงFlawless Blush นะคะ เบอร์ 227 นะ ตัวนี้เอาไว้ปัดแก้มชอบชื่นชอบมากนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นของ It Cosmetics เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น Buffing นะ Buffing Mineral Brush นะคะ ก็เอาไว้ลงพวก Foundation ที่เป็นแป้งนะคะ คือแป้งผสมรองพื้นว่างั้นนะ ขนมันนุ่มดีนะคะ แล้วก็สบายหน้ามากนะ ถัดมาอันนี้จะเป็นแปรง Sigma นะคะ Taper Face นะ F25 นะคะ อันนี้เอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้ลงแป้ง เซตแป้งใต้ตา หรือว่าเซตตามทั่วหน้าแหละนะ โอเค อันนี้เป็นแปรงโปรดคู่ใจชอบมาก อันนี้เป็น Furless นะคะ คือตัวหนังสือที่หายไปแล้วนะ เป็น Furless BC3 นะคะ เป็นลักษณะนี้จะเอาไว้ทำ ลง contour แล้วก็ลง bronzer แล้วก็ลง แก้มก็ได้ คือแบบมันใช้ได้หลายอย่างมากเลย และที่สำคัญคือขนแบบ ขนนุ่มมาก ถัดมาเป็นของ Sigma นะคะ อันนี้เป็น Flat Top Kabuki Brush นะคะF80 นะ ก็เอาไว้ลง Foundation นะคะ แล้วก็ ทีนี้จะเป็นอันเล็กๆแล้วนะ ก็จะมีแปรงเขียนคิ้วนะคะ อันนี้เป็นของ Zoeva เบอร์ 322 เขียนคิ้วนะคะ ถัดมาอันนี้เป็นของ Morphe นะคะ เป็นแปรง blend R39 นะ ก็ ขนก็โอเคนะ ใช้ได้ไม่แบบไม่ bad มากนะคะ เป็นแปรง blend รู้สึกว่าจะเอาแปรงที่แบบ blend เนี่ยไปเยอะมากเลยอะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของ It Cosmetics นะคะ เป็นแปรง blend อีกเช่นเดียวกัน อันที่2แล้ว อันนี้ก็อีกอันนึงเป็นแปรง blend แต่เป็นแบบว่าหัวใหญ่หน่อยฟูๆนะคะ อันนี้เป็นของ Soho นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้แบบติดมือมากๆ คือเขาจะหัวแบบพุ่มหน่อยใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้ตักเอาไว้แบบว่าทำความสะอาดตรงขอบๆแบบเวลาที่เกลี่ยอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ปะเราจะเอาเนี้ยลงไปอีกชั้นหนึ่งคือแบบเกลี่ยให้แบบฟุ้งๆอีก ระดับหนึ่งอะไรอย่างงี้ มือเอาลงค่ะ <laughs> แปรง blend อีกอันนึงที่เราก็ชื่นชอบคือของ Sigma Blending E25 ตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยตอนที่ตั๊กได้มามันเป็นแบบแถมอ่ะแล้วมันเป็นรุ่นแรกๆเลยอ่ะ ขนจะนิ่มมาก นิ่มแบบ ใช้ติดมือมากๆเลย ถึงแม้ว่าด้ามมันจะสั้นก็ตามนะคะ ตัวนี้รักมาก ห้ามตายนะลูก ห้ามตาย <laughs> จะเป็น Mac 217 นะคะ เป็นแปรง blend กี่อันแล้วเนี่ย blend อีกอันนึงนะคะ จะเป็น Mac 224 นะคะ blend ตัวเนี้ยตักจะไว้ใช้เหมือนกับตัวโซโหตัวเนี้ยนะคะ คือเป็นแปรง blend สะอาดที่แบบเก็บรายละเอียดสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยนะ ต่อไปเป็นแปรงหัวพุ่มนะคะ เป็นโดมE34 นะคะของ Sigma ตัวนี้ก็เอาไว้ลงแบบว่าตรงช่วงบริเวณหางตานะคะตัวแปรง blend ตัวนี้นะคะ F63 เนี่ย คือเขาจะเข้าแบบรายละเอียดตรงเบ้าตาได้ดีมาก คือเหมือนแบบถ้าต้องการความคมลึกของเบ้าตาเข้าไปอีกอะตัวเนี้ยโอเค แปรงหัวดินสอนะคะ E30 ของ Sigma ตัวนี้ก็ไว้ลงแบบwaterline อะไรเงี้ยเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแปรงสองด้ามสองทางนี้นะคะ เป็นของยี่ห้ออะไรไม่รู้อะ Cloud Brush นะคะ อันนี้ได้มาตอน จาก Ipsy Bag หรืออะไรสักอย่างนึงอะนะ ก็จะมีที่แบบลงอายแชโดว์ด้านนี้ แล้วก็จะเป็นหัวดินสอด้านนี้นะคะ เมื่อกี้ก็เอาหัวดินสอไปแล้ว แล้วเอาหัวดินสอไปอีกทำไมอะ อันนี้เป็นเบอร์ 239 นะคะ เป็นแปรงอายแชโดว์นะคะของ MAC นะคะ อันนี้เป็นโซอีว่านะคะ 134เป็น Lux Powder Fusion อันเนี้ยตักเอาไว้ลงไฮไลท์ งานไฮไลท์ต้องมา อุ้ยวันนี้ไฮไลท์ฉันก็ปังปะ อันสุดท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นแปรงที่เอาไว้ทาลิปนะคะ เป็นของอะไรอะ Bdellium Tools อะไรสักอย่างหนึ่งอะต้องซื้อมาจากเว็บไซต์ นานแล้วอะจำไม่ได้แล้วนะคะ แปรงที่ชอบเอาไว้เขียนลิปสติกอะจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย แล้วก็ขาดไม่ได้เลย อันนี้ Sigma นะคะ Winged Liner E06 นะ เป็นแปรงที่คนถามมาเยอะมากเลยว่าแบบพี่ตั๊กใช้แปรงอะไรที่แบบเขียนอายไลเนอร์เงี้ยหัวเล็กๆอ่ะ มันคือ Sigma E06 นั่นเองนะคะ เป็นแปรงที่เอาไว้เขียนคิ้วอีกอันนึง แล้วก็ด้านหนึ่งจะเป็น spoolie นะคะ อันนี้เป็นของMorphe นะ มันเบอร์หายไปแล้วอะ <laughs> เบอร์หายไปแล้วอะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของ Real Technique นะคะโอเคก็จบหมดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้รับความเพลิดเพลินและก็ได้รับรู้ความบ้าของตักไปด้วยนะคะ
คือคนอื่นๆเขาก็เอาไปแต่ที่จำเป็นป่ะแล้วก็พยายามให้แบบว่า ไม่หนักแล้วก็น้อยที่สุดหรืออะไรเงี้ย และอีนี่คืออะไรคะ
ไปแล้วเดี๋ยวตั๊กจะไปเก็บกระเป๋าต่อนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเดินทางแล้ว เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ